มีชาวบ้านเนี่ยนะครับมาหาทนายความเนี่ยนะครับไปกู้ยืมเงินจากเจ้าหนี้นะครับ กู้ครั้งแรกนะครับก็มีการทำสัญญาเงินกู้ไว้หนึ่งฉบับนะครับต่อมาครั้งที่สองนะครับต้องการใช้เงินเพิ่มอีกก็ไปกู้อีกครั้งหนึ่งทางเจ้าหนี้ก็ บอกว่ายกเลิกสัญญาครั้งแรกทำสัญญาใหม่โดยเอารวมยอดหนี้เงินกู้ครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองรวมกันเป็นยอดเงินกู้ทำสัญญากู้ขึ้นเพิ่มอีกหนึ่งฉบับ โดยก็มีการกล่าวอ้างว่าสัญญาฉบับแรกมีการยกเลิกนะแต่ก็ไม่คืนสัญญาเงินกู้ดังกล่าวให้กับลูกหนี้ไม่มีการฉีกทำลายทิ้งนะครับ ต่อมาลูกหนี้ก็มีการต้องการใช้เงินอีกก็ไปกู้ครั้งที่3เนี่ยนะครับทางเจ้าหนี้ก็ทำสัญญากู้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งฉบับนะครับโดยรวมยอดหนี้ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3รวมกันนะครับก็อ้างว่าสัญญากู้ครั้งที่1ครั้งที่2ทิ้งนะไม่ใช้บังคับแล้วแต่ก็ไม่มีการทำลายต่อหน้าลูกหนี้ไม่มีการคืนให้กับลูกหนี้ นะครับ ก็มีการทำสัญญากู้ครั้งที่3โดยรวมยอดหนี้เงินกู้ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3รวมกัน นะครับต่อมาทางเจ้าหนี้ก็ไม่ทราบคิดอย่างไรนะครับก็มีการนำสัญญาเงินกู้ครั้งที่1ครั้งที่2ซึ่ง ที่อ้างว่ามีการยกเลิกไปแล้วแต่ไม่มีการทำลายหรือไม่มีการคืนให้กับลูกหนี้ นำมาฟ้องลูกหนี้ นะครับก็ถือว่ายอดหนี้ตามครั้งที่1ครั้งที่2ตามสัญญาครั้งที่1ครั้งที่2เนี่ยเป็นยอดหนี้เดียวกันที่มีการรวมกันแล้วเป็น สัญญาครั้งที่3นะครับ แต่เนี่ยนะครับลูกหนี้มาหาทนายความหลังจากมีการถูกฟ้องตนเองก็ไปศาลโดยไม่มีทนายความ ฟ้องเป็นสองสัญญาเนี่ยนะครับก็ไปศาลปรากฏว่า มีการคุยไกล่เกลี่ยในชั้นศาลลูกชาวบ้านซึ่งเป็นลูกหนี้ก็มีการทำสัญญาประนีประนอมยอมความ กันในศาลเลยนะครับยอมว่าผ่อนชำระเดือนเท่าไหร่เท่าไหร่ทำต่อหน้าศาลเนี่ยนะครับ ทำต่อหน้าศาล ต่อมาก็ ทางลูกหนี้ก็ไม่สบายใจเอ๊ะ สัญญาเงินกู้ครั้งที่1ครั้งที่2ที่อ้างยกเลิกไปแล้วเขาอยากมาฟ้องแล้วเขาไม่เอา สัญญาครั้งที่3มาฟ้องอีกเลยก็ไม่สบายใจก็มาหาทนายความมาต้องการว่าทำอย่างไรจะยกเลิกสัญญาประนีประนอมยอมความได้ ซึ่งทนายก็บอกเลยนะครับการทำสัญญาประนีประนอมยอมความดังกล่าวเนี่ยนะครับเป็นการกระทำต่อหน้าศาลก่อนที่จะลงลายมือชื่อในสัญญาประนีประนอมยอมความศาลจะต้องถามลูกหนี้ก่อนว่าเป็นหนี้ตามนี้จริงไหม ศาลต้องอ่านสัญญาประนีประนอมยอมความให้ ทางลูกหนี้ฟัง นะครับ ซึ่งศาลเขาไม่หลอกให้เราเซ็นแบบตามที่โจทก์ต้องการนะครับ ฉะนั้นแล้วทนายดูแล้วเนี่ยนะครับว่าโอกาสที่จะยกเลิกมันยกเลิกไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าสัญญาประนีประนอมยอมความดังกล่าวเป็นการกระทำต่อหน้าศาลนะครับแล้วก็ได้อ่านจริงยอมรับแล้วว่าเป็นหนี้จริง นะครับส่วนข้อกังวลที่ชาวบ้านกังวลว่าเขาจะเอาสัญญาครั้งที่3มาฟ้องหรือไม่ ทนายก็ตอบไม่ได้นะครับแต่ดูพฤติการดังกล่าวแล้วที่อ้างว่าสัญญาครั้งที่1ทำแล้วยกเลิกแล้วไม่ใช้ โดยทำฉบับครั้งที่2แทน ต่อมาเมื่อทำสัญญากู้ครั้งที่3ครั้งที่2ไม่ใช้แล้วสัญญาครั้งที่2ไม่ใช้แล้วยกเลิก นะครับมีการให้คำมั่นอย่างนี้แล้วยังมานำมาฟ้องอีกทนายก็รับ ไม่มั่นใจว่าครั้งที่3เนี่ยเขาจะเอาสัญญาครั้งนี้มาฟ้องอีกหรือไม่แต่ทนายมั่นใจว่าเมื่อดูพฤติกรรมดังกล่าวแล้ว เขาจะต้องนำเอาสัญญาครั้งที่3มาฟ้องแน่ นะครับ ซึ่งทนายก็บอกนะครับหากมีการฟ้องในครั้งที่3ขึ้นมาสัญญาครั้งที่3ขึ้นมาก็ให้รีบมาปรึกษาทนายความโดยด่วนเพื่อแก้ปัญหานะครับอาจจะมีหาช่องทางในการสู้คดีให้นะครับ